นี่มาดูวิธีการเปิดเครื่องนะครับมาดูวิธีการเปิดเครื่องแล้วก็ เปลี่ยนความเร็วรอบนะครับมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เปิดเครื่องจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับนี่ นะครับขยับนิดนึง นะครับสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับเราเปิดอย่างนี้ครับ จะมีสีแดงกับสีเขียวนะครับสีเขียวคือปิดสีแดงคือเปิดนะครับคือเปิด ปั๊บนะครับ เมื่อเปิดปุ๊บ เดี๋ยวผมจะจะมีสวิตช์ เปิดสวิตช์แล้วจะมี สวิตช์มือบิดนะครับซ้ายขวานะครับซ้ายขวาเดี๋ยวลอง ทีนี้มาดูครับแต่ละเกียร์แต่ละความเร็วนะครับ ถ้าผมจะเอาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับเอาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็จะ A นะครับเลขโรมันนะครับ มีสามขีดก็คือเลขสาม B สองนะครับ A A ตรงนี้นะครับอาจ อาจจะ สลับที่กันหน่อยนะครับอันนี้ B ขึ้นก่อนอันนี้ A อันนี้ส่วนตาราง A กับ B อย่างเงี้ยนะครับดูอย่าอย่าสับสนนะครับ ตรงนี้นะครับ A เป็นอะไรครับ A สาม A สาม โยกหมุนหัวหน่อยครับถ้าไม่เข้า อันนี้ B สองอ่าสองอยู่แล้วให้มันเข้าที่หน่อยนะครับอ่าสอง นะครับ อ่าสอง อ่าเปิดครับความเร็วดูครับเช็คดู อ่าอันนี้คือความเร็ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ่าปิดอ่า นะครับทีนี้ขึ้นขยับขึ้นมาที่สามร้อยสิบสอง สามร้อยสิบสอง A จากสามไปเป็นหนึ่งนะครับนี่ อ้าวไม่เข้านะครับไม่เข้าหมุนหัวหน่อยนึงอ่านะครับต้องหมุนหัวเยอะนะครับหมุนหัวช่วยนะครับ สามเป็นหนึ่งส่วน B B ยังเป็นสองอยู่นะครับตำแหน่งเดิมอ่าเปิดเครื่อง อ่าก็จะเร็วขึ้นมานิดนึงอ่าเร็วขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานะครับอีกนิดนึง นะครับ อ่าทีนี้ ตัวต่อไปครับ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบเป็นสองกับสอง A ก็สอง B ก็สอง นี่ก็ปรับ A กันครับไม่เข้าไม่เข้า ให้เราปรับอย่างนี้ครับไม่เข้าให้หมุนหัวด้วยเอาสองเหมือนกันนะครับ B ยังอยู่สองอยู่นะครับส่วน A เป็นสอง อ่าเปิด อ่าอันนี้ สี่ร้อยห้าสิบนะครับ อ่าทีนี้มาดูตัวต่อไปครับเจ็ดร้อย สามสิบหกเนาะ A เป็นสามนะครับอ่า A เป็นสาม A เป็นสาม ส่วน B เปลี่ยนเป็นหนึ่งครับ อืม อ่า B เป็นหนึ่งโอเคนะครับ B เป็นหนึ่ง A เป็นสาม A เป็นสาม B เป็นหนึ่งเอาเปิดครับ อ่าอันนี้ก็จะ เร็วขึ้นมานะครับ อ่าปิดนะครับโอเคทีนี้มาที่ขยับขึ้นมาที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับลอง top ลอง top นะครับ A หนึ่ง B หนึ่ง A หนึ่ง B หนึ่ง A ไปหนึ่งครับ B หนึ่งอยู่แล้ว A ไปหนึ่ง A หนึ่ง B หนึ่งเปิดครับ โอ้อันนี้จะ อันนี้จะเร็วนะเร็วเร็วขึ้นมาเลยเจาะ center drill อ่าประมาณพันสามทีนี้มาดู top สุดครับ top สุด หนึ่งพันเก้าร้อย เครื่องนี้ top สุดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ A เป็นสอง นะครับส่วน B ยังเป็นหนึ่งอยู่นะครับ A เป็นสองนี่ตรงนี้ นะครับตรงนี้เลยตำแหน่งสองนะครับเลขโรมันตรงนี้นะครับเปิดครับ อ่า โอ้นี่คือ top สุดนะครับถึง หนึ่งพันเก้าร้อย รอบหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบนะ นะครับ อ่า นะครับ เนี่ย แล้วถ้าแบบนี้ครับ ถ้าแบบนี้ แสดงว่ามันเป็นอะไรครับ เกียร์ไม่ขบหรือว่าเฟืองไม่ขบหรือเป็นเกียร์ว่างนั่นเองถ้าแบบนี้ ถ้าน้องๆเปิดนะครับน้องๆนักศึกษาเปิดหรือว่าที่ซื้อไปซื้อไปใช้แล้วเปิดเอา ก็คือมันไม่ลงล็อกนะครับ ถ้าแบบนี้ให้ปิดแล้วให้รอข้างในมันหยุดหมุนนะเพราะว่ามันจะมีแรงเฉื่อยอยู่นะครับเพลาข้างในนะครับให้หยุดหมุนก่อนพอหยุดหมุนแล้วค่อย นะครับแล้วค่อยปรับ นะครับค่อยปรับ นะครับ อ่าค่อยปรับอ่าอย่างนี้นะ B หนึ่ง A หนึ่ง B หนึ่งเนาะ A หนึ่ง B หนึ่งก็หนึ่งพันสามร้อยรอบนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เนี่ยครับเวลาเราปิดเห็นไหมครับเวลาเราปิด เนี่ยหมุนเร็วๆเนี่ย เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยมันไม่ส่งกำลังมาก็จริงครับมันมันเป็น มันมันไม่เข้าแต่ว่าจริงๆก็คือข้างในอ่ะมันยังหมุนอยู่ เพราะฉะนั้น ให้พวกเรานะครับ รอให้มันหยุดหมุนก่อนนะครับนับในใจไว้สักห้าวินาที นะครับแล้วค่อยเข้าเกียร์อีกทีแล้วค่อยเปิดเครื่องนะครับ โอเคนะครับวันนี้ สำหรับ การ ปรับความเร็วรอบ